ละครเขยไปถ่าย
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ไปไปฉายที่จีนค่ะ ที่ที่จีนซื้อลิขสิทธิ์ไป on air ใช่ค่ะ ก็ดีดีใจมาก ๆ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งแล้ว บินไปแล้ว เฮ้
ของเรานี่บินบ่อยอยู่นะ
บินบ่อย
เออ ใช่ของเรานี่ของเราบ่อย กับเข้มบินบ่อยจัง
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ก็รู้สึกว่าโชคดีมาก ๆ ที่ที่ที่ทางทางประเทศจีนซื้อลิขสิทธิ์ไป on air ก็ถือว่าเราก็ได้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  target ของพี่ ๆ ที่นู่นด้วยแฟนคลับอะไรอย่างนี้เราก็ดีใจค่ะ
กระแสตอบรับเขาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ก็ก็ดีนะคะด้วยด้วยความที่เราก็อ่านคอมเมนต์ตลอดมันก็จะมีคอมเมนต์ของพี่ๆคนจีนเข้ามาคอมเมนต์ตลอดก็ก็ดีใจค่ะ เราทำงานอยู่ตรงนี้เราก็คาดหวังให้ทุกๆคนชื่นชอบยิ่งแบบได้ออกไปไกลที่ต่างประเทศเราก็ก็ยิ่งดีใจค่ะ
พอจะมีโอกาสได้ไปไหม
ถ้ามีมีโอกาสได้ไปไหม มีแว่วๆนะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงเหมือนกัน ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปจริง ๆ ก็จะบอกให้ทุกคนได้ทราบค่ะ
ว่าแฟนๆเขาก็อาจจะอยากแบบ อยากเจอตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าแบบใช่ใช่เป็นในการโปรโมทก็อาจจะมีแนวโน้มค่ะ
อ่าให้แฟนเราลุ้น
รอลุ้นค่ะ
ได้คุยกับพี่เข้มบ้างหรือยังคะคุยกับเข้มบ้างยังว่าแบบ
คุยคุยค่ะ ถ้าถ้ามีอะไรที่จะต้องไปโปรโมทด้วยกัน เราก็คุยกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
ว่าแบบว่าแฟนๆจะได้ไปเจอเราทั้งสองคนไหมอะไรอย่างเงี้ยมีคิวให้กันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันอยู่ที่คิวแล้วล่ะค่ะ ถ้าถ้าจะมีหรือไม่มีทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คิวล้วนๆ ใช่ค่ะ